หือ ของจริงนี่หว่าเนี่ยสิวหัวดำขนอ่อนออกหมดเลยครับ นาคิดลาลิโนสครีมลอกสิวเซียน
พี่เคยลอกสิวเซียนมาก่อนไหมฮะ
ไม่เคยครับ
ไอตัวเนี้ยครีมตัวเนี้ยมันเป็นครีมลอกสิวเซียนที่สามารถลอกได้ข้างหน้าเลยพวกสิวเซียนสิวหัวดำไรขนอ่อนพวกเนี้ยเดี๋ยวลองดูนะพี่ก็
ต้อง
อันดับแรกต้องไปล้างหน้าก่อน เดี๋ยวพี่แกะดูในกล่องครับมันจะมีหลอดครีมแล้วก็กระดาษ
กี่แผ่นเนี่ย
50 แผ่นครับกระดาษ ส่วนตัวครีมนั้น15 กรัมครับ
บีบใส่มือใช่ปะ
ใช่ครับบีบใส่มือแล้วก็ป้ายบนจมูกครับป้ายตรงทางหน้าได้เลยพี่ ต่อไปพี่ก็แปะกระดาษ เดี๋ยวรอสักประมาณ 10-15 นาทีให้มันแห้งนะเดี๋ยวเราค่อยมาลอกกัน เดี๋ยวพี่ลอกกระดาษออกครับลอกเลยลอกจากข้างล่างขึ้นข้างบน
หือเต็มเลย เออ ของจริงนี่หว่าเนี่ย ขนหลุดปะวะ <laughs> ออกเยอะมากเลยเต็มเลย เนียนด้วย
เดี๋ยวพี่ไปล้างหน้าก่อนก็ได้ครับ
โอเคครับ หน้าเกลี้ยงขึ้นนิ่มขึ้นลื่นด้วยแล้วก็สิวหัวดำขนอ่อนออกหมดเลยครับอันนี้เราสามารถลอกได้ทุกวันเลยเปล่าครับ
ได้ประมาณ 1-2 ครั้งต่ออาทิตย์อะพี่
แล้วกล่องนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
179 บาทจากปกติมัน249 บาทครับ
ก็โอเคนะไม่แพงไอ้กล่องนี้ลอกได้กี่ครั้งครับ
ถ้าลอกแค่ตรงจมูกก็ประมาณ 15-20 ครั้งนะฮะ แล้วก็ถ้าลอกข้างหน้านี่ก็ได้ประมาณ 4-5 ครั้งเหมือนที่พี่ทำเมื่อกี้ครับ
โอเคครับอันนี้ให้ผมเปล่าครับ
เอาไปเลยพี่ให้
ขอบคุณครับ <laughs>